ครับผมสวัสดีครับผมรุตนะครับ สายไฟ VU ไฟวิ่งตามสเต็ป วันนี้จะมาสาธิตการตัดต่อไฟ RGB 5050 นะครับเพื่อใช้กับ กล่องไฟวิ่งตามสเต็ป 8 ช่อง 25 รูปแบบ 3 โปรแกรมนะครับ โปรเจกต์ที่วางไว้ก็คือแผงประตู 8 นิ้ว 6 นิ้ว 2 ดอกแล้วก็ 4 นิ้ว 3 ดอกนะครับ เราก็ต้องตัดต่อเพื่อที่จะให้วางลงบ่าดอกเพื่อ ให้พอดีนะครับไฟมันมา 5 เมตรเราก็ต้องทำการตัด จะสังเกตเห็นนะครับจะมีรอยตัด ไฟ 5050 จะตัดได้นะครับ3หลอดตัดทีจะมีรอยให้ตัด แล้วก็ลายทองแดงเพื่อที่จะได้บัดกรีสายไฟเข้าไป ครับ เราก็วางให้พอดีกับวงดอก ครับ กับจุดที่ใกล้เคียง เราก็ทำการตัด ทองแดง ที่เห็นอยู่นะครับ เราจะให้เหลือฝั่งทองแดงแค่ฝั่งเดียวนะครับ คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งบัดกรีสาย ส่วนฝั่งที่เราตัดด้านบน เราก็ ตัด ลายทองแดงทิ้งไปเพื่อให้มันไปอยู่กับ ท่อนต่อไปที่เราจะตัด ใช้ครีมนะฮะหนีบตัด นะฮะออกจากกันนี่ฮะทองแดง ให้มันไปกับท่อน ต่อไปนะครับส่วนในท่อนนี้ไม่จำเป็นต้องมีลายทองแดงเหลือไว้ครับให้มันอยู่แค่มีหลอดสุดท้ายก็พอ ครับ ส่วนทองแดงเรามาบัดกรีด้านนี้แทนนะครับจะมีอยู่4แถบนะครับ ตรงนี้จะเป็นบวก แล้วก็B R G นะครับก็คือ blue red แล้วก็ green 3สี จะมีบวก1เส้นซึ่งเราต้องบัดกรีสายไฟเข้าไป4เส้น โอเคเราตัดแล้วก็ต้องทำการ ปาดซิลิโคนออกนะครับเพื่อให้มันเหลือทองแดงเพื่อที่จะบัดกรีได้ โอเคนะครับเราปาด นะฮะ ซิลิโคนออกแล้วก็ ความสะอาดขูดนิดหน่อยนะฮะให้มันเหลือ แค่ทองแดงนะครับแล้วก็ทาพักสักหน่อยแล้วก็ทำการบัดกรี สายไฟนะครับสายคนอื่นแล้วก็ บัดกรีให้มันมีตะกั่วติดอยู่ก่อน เพื่อที่ ทำการบัดกรีแค่ตะกั่วอย่างเดียวนะครับ ลงไปก่อน ระวังอย่าให้ลายวงจรติดกันนะฮะ เดี๋ยวจะช็อตได้ สายไฟเราก็ตัดมานะครับเป็นท่อนประมาณนี้ทำการปอกสายแล้วก็ให้หัวมัน เท่ากันมากที่สุดนะครับ แล้วก็ บัดกรีตะกั่วเข้าไปที่สายไฟสักนิดครับ เพื่อที่จะให้มัน ติดกันง่ายนะครับ โอเคนะครับนี่ไฟ แล้วก็ทำการเรียงตามเส้นนะครับ ในที่นี้ผมกำหนดให้สายสีดำเป็นไฟบวกนะครับ ที่เหลือก็จะเรียงกันไปครับ blue แล้วก็ red แล้วก็ green นะครับ เรียงตามสี ขอหยุดวิดีโอก่อนนะครับทำการบัดกรีก่อนนะ โอเคนะครับ บัดกรีเรียบร้อยนะครับ เรียงตามสี พยายามดูให้ดีว่า ติดแน่นแล้วก็ ไม่มีขั้วไหนช็อตนะฮะ แล้วก็ ทำการ ใส่ท่อหด นะครับ เป่าลมร้อนไม่มีนะฮะ ไฟแช็ก ครับ พยายามเป่าให้ท่อหดมันแน่นนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยหนึ่งเส้น ก็ทำแบบนี้จน ครบทุกวงนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผม ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว6วง เร็วเหมือนโกหก โอเค นี่นะฮะ ก็จะเป็น8 นิ้ว 6 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็ แหลมจาน 3 วงนะครับ KB06 ไฟสเต็ป วิ่งตามโปรแกรมนะครับ 8 ช่อง 25 รูปแบบ อันนี้เราจะต่อแค่ 6 นะครับ เพราะว่ามีแค่ 6 เพราะฉะนั้น เราก็เอาช่อง 1 กับช่อง 8 ไม่ใช้ ครับ ไฟของทุกวงนะครับ จะมีไฟสายไฟ4เส้น ซึ่ง ไอ้สีสามสี สีสามสีนะครับ เขียวน้ำเงินแดง เราจะพ่วงรวมกันนะครับ ทุกวง6วงนะครับ เราจะพ่วงรวมกันทั้งหมด เพื่อไปเข้ากับ กล่องตัวนี้นะฮะรีโมทที่แถมมา ซึ่งไอหัวตัวนี้เราจะต้องทำการตัดสายออก อันนี้เราก็ต่อไว้ก่อน3สีน้ำเงินแดงแล้วก็เขียว ส่วนดำที่เป็นไฟบวกไปแต่ละวง เราก็มาต่อเข้าที่ กล่อง ไฟสเต็ปของผมนะครับ นี่นะฮะ ต่อพยายามต่อเรียงกันไปนะครับ จะมี6ช่อง อันนี้ผมต่อไว้หมดแล้วนะครับ ช่อง อันนี้จะเป็นช่อง7นะครับ6 5แล้วก็จะเป็น4 3 2นะครับ1กับ8ไม่เอานะครับ ไม่ใช้นี่นะฮะ ช่อง1กับ8ไม่ใช้ โอเค สี3สีนะครับ ต่อรวมกัน สายสีดำที่เป็นไฟบวกเข้ากับกล่องผมทั้ง8เส้นนะครับ โอเค เมื่อเราต่อครบเรียบร้อยแล้วก็มาดูที่ กล่องตัวนี้นะครับ คุมรีโมท ไอหัวตัวนี้ที่ว่ากันเราก็ต้องทำการ ตัดนะครับ ตัดทิ้งนะฮะ ผมใช้การตัด แล้วบัดกรีนะฮะ ทิ้งไปเลย อันนี้เป็นหัวรับรีโมทนะครับ ไม่เกี่ยว นี่เป็นสายนะ สายก็จะมี4เส้นครับ ทำการ ออกสาย เบานะครับ ลองขัด เห็นไหมจะมี4เส้น สังเกตไฟเจ้านี้นะฮะ จะมี ตามสี รู้สึกว่าเจ้านี้จะมาตรฐานหน่อยนะครับ ก็คือมี ดำน้ำเงิน แดงแล้วก็เขียวนะครับ ไอ้กล่องนี้นะครับ ไฟแต่ละล็อตแต่ละเจ้านะครับ จีนก๊อปจีน จีนก๊อปยุโรป จีนก๊อปจีน แล้วก็มีก๊อปมาตรฐานก๊อปแท้ก๊อปเทียมเยอะมากมายนะครับ สีพวกนี้จะไม่ตรงกันบางที เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเส้นไหนเป็นไฟบวกนะครับ ดังนั้นเราต้องมาหาไฟบวกก่อนเพื่อ ความชัวร์นะครับ ไม่ให้กล่องเราช็อต อันนี้ผมสงสัยไว้ก่อนว่าเส้นสีดำคือไฟบวกนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟลบ3สี ไม่รู้มันจะตรงกับ ที่ผมสงสัยหรือเปล่านะฮะ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็มีบางทีก็มีสีขาวสีเหลืองมาปนมามั่วนะครับ แล้วบางทีบวกไปอยู่สีอื่นก็มีนะครับ มั่วไปหมด อันนี้จะเป็นการหา ขั้วบวกของกล่องตัวนี้ก่อนนะครับ ผมลองปอก2เส้นนะครับ สีดำซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสายบวกนะครับ แล้วก็ปอกขั้วลบ ไว้นะฮะ ทำการจ่ายไฟเข้ากล่องนะฮะ ระวังช็อตนะฮะ ระวังสายช็อตกันเดี๋ยวจะเจ๊งซะก่อนนะฮะ นี่เป็นไฟที่ผมทำไว้ นี่นะฮะดำต่อเข้ากับดำที่ไปหลอด LED นะครับ ส่วนเขียวอาจจะเป็นลบนะครับ ถ้าดำต่อกับดำที่ไป LED นะฮะซึ่งเป็นไฟบวกที่เราทำไว้ แล้ว ไฟมันติด นั่นหมายความว่า ไอ้ดำเนี่ยเป็นไฟบวกแน่นอนนะครับ ซึ่งสายสีเขียวเนี่ยไปต่อกับสีไหนก็จะติดเป็นสีนั้นฮะ นี่นะฮะต่อสีแดง ต่อสีเขียวนะฮะ นี่นะฮะ เส้นนี้นะครับคือเส้นสีดำนะครับเส้นแรกที่ผมเอาสีดำมาต่อนะฮะ ก็ สีดำก็จะเป็นไฟบวก แต่สมมุติว่าถ้ามันไม่เป็นไฟบวกนะครับ สมมุติว่าสายสีเขียวเป็นไฟบวก ถ้าเราไม่รู้นะครับเราอาจจะหาโดยการเอาสายสีเขียวมาต่อกับสีดำที่มันเป็นไฟบวก แล้วก็เอาสีดำมาแตะสีอื่น ซึ่ง มันจะไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นสีดำสีเดียวที่ต่อสีดำแล้วมันติด งงไหมครับงงโทรถามเลยนะฮะ นี่ฮะ ถ้ามีมิเตอร์จะง่ายกว่านะครับแต่ถ้าแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับไม่มีมิเตอร์ก็ใช้วิธีนี้ครับ สายที่เราสงสัยว่าจะเป็นไฟบวกฮะเอาแตะสีดำที่ไปหลอด LED แล้วก็เอาสีอื่นมาแตะ เส้นที่เหลือครับ ก็สรุปว่าไอ้กล่องวงจรตัวนี้ รุ่นนี้ล็อตนี้สายสีดำเป็นไฟบวก ซึ่ง การต่อร่วมกับกล่องไฟสเต็ปผมสีดำเส้นนี้จะไม่ใช้นะครับทำการตัดทิ้ง เราจะใช้แค่3สีซึ่งเป็นไฟลบ ก็ทำการปอกสายนะครับ เราก็ทำการปอกสายแล้วก็ไปต่อรวมกับ สายสีสามสีที่เราต่อไปหลอด LED นะครับ ที่เราจำรวมกันไว้เมื่อกี้นะฮะรวมกันทั้งหมดนะฮะ นี่นะฮะเราก็ไปต่อเข้า สีสามสีที่เราต่อจำรวมกันทุกวงนะครับ ทุกเส้น LED โอเคนะครับ ขอหยุด วิดีโอต่อแป๊บนึงครับ โอเค ต่อเข้ากล่องเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ สายสามสีนะครับ แดงน้ำเงินเขียวนะครับ ต่อจำรวมกันทั้งหมดทั้ง6ดอก6วงนะครับ6วง แล้วก็มาเข้าที่กล่องนะครับ3เส้นนะครับ ส่วนไฟเส้นสีดำที่ผมทำไว้นะจะเป็นไฟบวกนะครับ ตัวที่ออกจากกล่องตัวนี้ตัดทิ้งนะครับ ห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ ตัดทิ้งไปแล้ว ก็มาใช้ไฟ จากกล่องผมแทนนะครับ ไปเข้านี่ฮะ สายสีดำของแต่ละวงนะครับ อันนี้วงที่2นะครับ อันนี้วงที่3อันนี้ วงที่1นะครับจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็5 6 7นะฮะ การต่อแบบนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ อาจทำให้ช็อตนะฮะ ไม่แนะนำนะครับ อันนี้ผมช็อตซ่อมเองได้นะครับ ต่อไปก็จะลองจ่ายไฟนะครับ เราตรวจสอบให้แน่ใจ นิดนึงแล้วก็จะทำการ จ่ายไฟนะครับ อันนี้เสียบไฟ 12 โวลต์นะครับ เสียบเข้าไปต่อ แล้วก็นี่นะฮะ ไฟ 12 โวลต์เข้ากล่อง แล้วก็ไฟ 12 โวลต์เข้ากล่องเหมือนกันนะฮะ ไฟออกต่อเรียบร้อย ต่อไปก็จ่ายไฟนะฮะ อันนี้เป็น power supply คอม การทดสอบนะครับ ยืนต่ำไปหน่อยนะฮะ ไม่เห็นนะฮะ โอเคครับ อันนี้ผมต่อแค่6ช่องนะครับ มี8ช่องจะต่อแค่6นะครับ 2 3 4 5 6 7นะครับ สังเกตเมื่อใช้กับร่วมกับไฟเปลี่ยนสีนะครับ ก็คือมันจะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แล้วก็ วิ่งตามสเต็ปนะครับ อันนี้วางแบบคร่าวๆจะเป็นแผงประตูนะครับ 6 นิ้วฝั่งละ2ดอกแบบ8นิ้ว1ดอก แล้วก็แหลม4นิ้วนะฮะ เห็นไหมฮะ ทดลองเปลี่ยนสเต็ปดูนะครับ นี่สวิตช์เปลี่ยนสเต็ปนะครับ นี่เห็นนะ ครับเปลี่ยนสเต็ปนะฮะ ครับ เปลี่ยนสีครับยังสามารถกดได้นะครับอันนี้จะเป็นโหมดเฟดนะครับ ถ้าเราต้องการแค่สีเดียวก็สามารถกดได้ครับ สีแดงนะครับหารีโมทไม่เจอนะ น้ำเงินฮะ เขียว เดี๋ยวจะให้เป็นโหมดเฟดนะฮะก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆฮะ อัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบหนึ่งที่วิ่งนะฮะเราสามารถเลือกได้ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งรูปแบบครับสวยดีเหมือนกันฮะ เปลี่ยนโปรแกรมนะครับ จะให้เป็นการเล่นแบบสุ่มนะฮะ อันนี้ก็จะวิ่ง เล่นสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ ขอจบการสาธิตไว้เพียงแค่นี้นะฮะ ขอบคุณมากครับผม